สวัสดีค่ะแฟนเพจอาจารย์หน่องทุกท่านวันนี้อาจารย์หน่องนะคะมีโอกาสได้มาสักการะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งวิหารของหลวงพ่อนะคะจะตั้งอยู่ที่ริมคลองพีรพัฒน์ตลาดหนองตาโล่ ตำบลคชสิทธิ์อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี จากการบอกเล่านะคะนับตั้งแต่ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะมาประดิษฐานอยู่ณริมคลองพีรพัฒน์ประชาชนที่ผ่านสัญจรผ่านไปมานะคะต่างก็มากราบสักการะขอพร ต่างก็ประสบความสุขความเจริญหลวงพ่อมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆมักจะได้สมความปรารถนาดังเห็นได้จากงานสมโภชนะคะ เดือนสิบสองนะคะของทุกๆปีจะมีการจัดงานสมโภชสิบห้าวันสิบห้าคืนเลยทีเดียว หากท่านใดได้มีโอกาสมาสักการะขอพรนะคะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์สักครั้งหนึ่งในชีวิตนับว่าเป็นสิ่ง นะคะเป็นสิริมงคลและเป็นบุญไปตลอดทั้งชีวิตนะคะ สำหรับพระคาถาของหลวงพ่อนะคะนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังศักดิ์สิทธิ์สิทธัตถะนะชาลีติธัมมังศักดิ์สิทธิ์สิทธัตถะนะชาลีติสังฆังศักดิ์สิทธิ์สิทธัตถะนะชาลีติ บอกชื่อนามสกุลตั้งจิตอธิษฐานตามปรารถนานะคะ สิทธัตถะนะชาลีติเทินสาธุสาธุสาธุ